โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับ TheJackGamerTV เลขนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเรื่องการบอกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ ดูเรื่องเกี่ยวกับแคสเกมเนี่ยก็ไม่ต้องเลื่อนหาแล้วนะครับผมเพราะว่าผมทำช่องแยกแคสเกมไปแล้วนะครับซึ่งชื่อของช่องก็คือ TheJackGamerCH นั่นเองนะครับก็เป็นเหมือนกันกับ channel เดิมนะฮะแต่จะเปลี่ยนจากทีวีเป็น CH นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมแชร์กันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องไว้ด้วยนะครับผมก็กดเข้าไปติดตามใน description ได้นะครับผมนะฮะก็อย่าลืมไปกดแชร์วิดีโอผมด้วยนะครับผมนะฮะจะได้ ชวนเพื่อนพี่ๆน้องๆเข้ามาดูด้วยกันได้นะครับผมในเรื่องของแคสเกมนะฮะแต่ว่าความชัดก็จะอยู่ที่ 720p นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้มีโปรแกรมที่ไม่ใช่สิก็ต้องมีสายต่อ ที่ว่า stream จากเกม PS4 หรือจากอะไรนะครับ ถ้าเป็นเกม PC ก็จะเป็นความชัดหน่อยมันจะเป็น 1080p ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเกม PS4 เนี่ยก็จะ ได้แค่ 720p เนี่ยผมอัดผ่านตัวเครื่อง PS4 โดยตรงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ผมบายครับทุกคน